สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาเจอสายไฟของอาคารเก่าสภาพตามที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะครับ เนื่องจากอาคารนั้นไม่ได้ใช้งานมานานแล้วก็ปลั๊กหลุดสายก็กระจัดกระจายนะครับ ทีนี้จะมาซ่อมกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนั้นเราต้องอ่าหาตัวที่เป็นสายเมนนะครับ หาพวกสายลายกับตัว neutral ให้เจอนะครับ ตามภาพที่ผมกำลังเอาไขควงวัดไฟดูนะครับ ทีนี้ถ้าเจอตัวลายแล้วก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันใช่ตัว neutral หรือเปล่าอีกตัวหนึ่งนะครับ วิธีการที่จะช่วยเราได้ก็คือต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับในการวัดโดยเปิดกระแสไฟวัดดูตัวแรงดันไฟฟ้านะครับว่ามันขึ้นไหม ถ้ามันขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็แปลว่าโอเคสายนั้นเป็นสายลายกับสาย neutral นะครับ ทีนี้เราก็ทำการตัดกระแสไฟอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการจะติดตั้งปลั๊กหรือสวิตช์หรือตัวพัดลมอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถไล่ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ